บาส อาการป่วยเป็นไงบ้าง
ยังไม่ดีขึ้นเลยครับพี่
งั้นเอาแบบนี้ไหม เดี๋ยวพี่พาบาสไปหาหมอ
อย่าลำบากเลยครับ เราไม่มีเงิน
ไม่ลำบากหรอก ต่อให้พี่ไม่มีเงิน พี่ก็จะไปหายืมเงิน เพื่อพาบาสไปหาหมอนะ
พี่จะหาเงินจากไหนล่ะครับ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาเงินที่ไหน พี่จะลองไปยืมเงินไอ้ชนสารคามเพื่อนพี่ สมัยเรียนด้วยกัน พี่เคยสัญญากับมันว่า เราจะไม่ทิ้งกัน พี่เชื่อว่ามันจะให้พี่ยืมเงิน บาสนอนรอพี่ตรงนี้นะ
ครับ
อ้าวคุณฉันนึกว่าคุณเข้าบริษัทแล้วทำไมมานั่งอ่านหนังสือพิมพ์ตรงนี้ล่ะคะ
อ๋อ อีกสักพักหนึ่งผมก็เข้าบริษัทแล้วล่ะคุณ พอดีนัดประชุมกับลูกน้องไว้อะ
เออดีเลยฉันมีข่าวดีจะมาบอกคุณนะคะ
ข่าวดีอะไรล่ะครับ
ฉันท้องค่ะ
นี่คุณ แก่ขนาดนี้ยังจะท้องอีกเหรอครับ
นี่คุณบูลลี่ฉันเหรอ
หยอกเล่น
ข่าวดีก็คือตอนนี้ค่ะบริษัทของเราอะค่ะไปได้ดีมากเลยคุณนี่นายทุนเนี่ยมาขอลงทุนกับเราเยอะมากเลยนะคะอีกอย่างนะคุณฉันว่ากำไรเป็นกอบเป็นกำแน่เลยค่ะเราต้องรวยแน่ๆเลยคุณ
จริงเหรอคุณ ผมก็มีข่าวดีมาบอกคุณเหมือนกัน
ข่าวดีอะไรอะคะของคุณอะ
ข่าวดีก็คือ จะมีคนมาร่วมลงทุนกับเราตั้งหลายเจ้าเลยล่ะคุณ ข่าวนี้แหละ เม็ดเงินมหาศาลจะไหลเข้ามาหาเรา ใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมด ยันชาตินี้ไปถึงชาติหน้าเลยล่ะ <laughs>
ฉันนี่โชคดีมากเลยนะคะที่เลือกคุณเป็นคู่ชีวิตเนี่ยนี่ถ้าฉันเลือกพี่โทนี่นะฉันไม่รู้ว่าชีวิตฉันจะเป็นยังไงบ้างอะ
คุณรู้ไหม อาทิตย์หน้าเนี่ย ผมจะพาคุณไปฮันนีมูน ขอแค่คุณเอ่ยปาก ผมพาไปได้ทุกที่เลยแหละ
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะฉันดีใจจังเลยอะที่คุณจะพาฉันไปฮันนีมูนนะคะ ฉันรักคุณนะคะ ใครมาคะ
หรือว่าเป็นช่างก่อสร้าง
งั้นเดี๋ยวฉันไปดูให้ก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คือฉันไม่ได้นัดช่างมาต่อเติมบ้านวันนี้นะคะ คุณมาผิดบ้านหรือเปล่าคะ
ผมไม่ใช่ช่างครับ ผมมาหาเพื่อน
เพื่อนคุณชื่ออะไรอะคะ
ชนสารคามครับ
สามีฉันมีเพื่อนแบบนี้ด้วยเหรอคะ
มีครับ ชนสารคามเป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียนครับ
คือถ้าจะนัดเจอสามีฉันนะคะ ต้องนัดล่วงหน้านะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
ที่รัก คุยกับใครนานจังอะ
อ๋อ คนนี้เขาบอกเขามาหาคุณนะคะ
ไอ้แบงค์ทองทุ่ง
ชนเพื่อนรัก
คุณมีเพื่อนแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ก็แค่คนเคยรู้จักกันอะ
ฉันก็ว่าอยู่
แล้วแกมีธุระอะไรวะมาหาฉันถึงบ้าน
พอดีว่าฉันเดือดร้อนเงินมาเพื่อน ช่วงนี้ฉันตกงาน เงินก็ไม่มี น้องก็ยังมาป่วยอีก ก็เลยว่าจะมาขอยืมเงินแกสักหน่อย เพื่อพาน้องไปหาหมอ
เงินฉันก็พอมีนะเว้ย แต่ฉันไม่ให้ ให้ไปแล้วไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า ถึงจะร้อยสองร้อยก็เถอะ
ใช่ค่ะคุณ ดูจากสารรูปเพื่อนคุณแล้วเนี่ย ฉันคิดว่า ให้ยืมไปก็คงเหมือนจะขออ่ะ คงจะไม่ได้คืนหรอกชาติเนี้ย
ไม่หรอกครับ ถ้าผมได้งานทำ พอมีเงิน จะรีบนำมาคืนนะเพื่อน
นี่แบงค์ ฉันจะบอกอะไรให้นะ แม้แต่บาทเดียว ฉันก็ไม่ให้กระเด็นออกจากกระเป๋าฉันหรอก เพราะว่าให้แกไปแล้วอะ ไม่รู้จะมีปัญญาคืนหรือเปล่า
เพื่อน แกลืมสัญญาแล้วเหรอวะ เราเคยสัญญากันไง ว่าเราจะเป็นเพื่อนรักกัน ไม่ทิ้งกัน มีอะไรช่วยเหลือกันได้เราก็จะช่วย แกจำไม่ได้เหรอวะ
แบงค์ ฉันขอบใจแกมากเลยนะเว้ยในวันที่ฉันลำบาก แกไม่เคยทิ้งฉัน แกเป็นเพื่อนคนแรก ที่ยื่นมือมาช่วยฉัน ฉันสัญญานะเว้ย ถ้าฉันรวยวันไหนเนี่ย ฉันก็จะไม่ทิ้งแก
ฉันก็สัญญาไว้เพื่อน ต่อให้ฉันยากดีมีจน จะทุกข์หรือจะสุข ฉันก็จะไม่ทิ้งเพื่อนอย่างแก มีอะไรเราจะช่วยเหลือกัน ถ้าใครทิ้งก่อน คนนั้นคือวัวลืมตีนเว้ย
สัญญาไปสิบปีแล้ว ใครจะไปจำได้วะ
นี่คุณ จะมาเล้าหรือทำไม สามีฉันไม่ให้ก็คือไม่ให้สิ ไปได้แล้วไป นี่ทำไมยังไม่ไปอีกอะ ต้องให้ฉันเอาน้ำมาสาดไล่เหมือนหมาไหม ไปสิ
ไม่ต้องน้ำมาสาดหรอกครับ ผมไปเองก็ได้
เพื่อนคุณนี่ทุเรศจริงๆเลยเนาะ ดูจากสารรูปแล้วเนี่ยฉันว่าไม่มีปัญญาคืนเงินหรอก เลิกคบไปเลยนะเพื่อนแบบเนี้ย
มันไม่ใช่เพื่อนผมหรอก แค่เคยคุยกันน่ะ ผมไม่มีเพื่อนกระจอกจนๆแบบนี้หรอก
บาสเป็นไงบ้าง
ผมไม่ไหวแล้วพี่
บาสอย่าพูดแบบนั้นสิ ทำใจดีๆไว้นะ พี่ขอโทษนะ ไม่มีเงินพาบาสไปหาหมอ ไปยืมเงินเพื่อน เพื่อนก็ไม่ให้พี่ยืม แถมมันยังไล่พี่กลับอีก
ไม่เป็นไรพี่ ผมไม่ไหวแล้ว
ทำใจดีๆนะบาส บาสไม่พูดแบบนั้นนะ บาส บาส บาส
บาส ทำใจดีๆนะบาส บาส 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 ว่าไงโทนี่ อะไรนะ มันเกิดขึ้นได้ไง โถ่ย แล้วเงินที่ฉันลงทุนไปล่ะ เจ๊งเจ๊งเจ๊งหมดแล้ว เฮ้ย
ที่รักไปค่ะเดี๋ยวไปประชุมไม่ทันนะคะ
ไม่ไปไหนทั้งนั้นละคุณ
เป็นไรหรือเปล่าคะทำไมดูน่าเครียดเหมือนช้างตกมันเลย
นี่คุณ คนยิ่งเครียดอยู่
เราเป็นอะไรล่ะ
ก็เมื่อกี้สิ ไอ้โทนี่มันโทรมาบอก ธุรกิจของเรากำลังจะล้มละลาย
ฮะ คุณอย่าเอาเรื่องนี้มาพูดเล่นนะคะคุณ
ผมไม่ได้พูดเล่น ตอนนี้ ทั้งบ้านทั้งที่ดินทั้งรถ ผมเอาไปลงทุนหมดแล้ว
คุณจะบ้าหรือไงอะเศรษฐกิจแบบนี้คุณก็รู้ว่ามันไม่ควรลงทุนน่ะ
ที่ผมทำทุกอย่างก็เพราะคุณเพราะครอบครัวของเรา
ไม่รู้ล่ะเรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะคุณก็แก้ปัญหาเอาเองแล้วกันทำอะไรก็ไม่เคยปรึกษาฉัน
ผมไม่รู้ล่ะ แต่ตอนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องช่วยกันแก้ ทั้งบ้านทั้งรถ อีกไม่กี่วันเขาก็จะมายึดแล้ว ตอนนี้มีงานอะไรก็ทำไปก่อน
ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ เชิญคุณทำเป็นคนเดียวเลยนะ รู้อย่างเงี้ยฉันเลือกพี่โทนี่ดีกว่า
นี่คุณ คุณ โถ่ย
พี่ นี่เดินมาตั้งนานแล้วนะ ฉันยังไม่เห็นป้ายรับสมัครงานสักที่เลยอะ
เอานะอย่าบ่นเลยนะ เดี๋ยวเดินไปอีกนิดเดียวนะอาจจะเจอก็ได้
ก็บอกพี่นั่นแหละฉันถึงต้องมาใส่เสื้อผ้าของพี่แบบเนี้ยทุเรศก็ทุเรศ ขายเสื้อผ้าทิ้งไปหมดแล้วเห็นไหมเสื้อผ้าสวยๆก็ไม่มีใส่สักตัว
นี่ อย่าบ่นได้ไหม พี่ก็เหมือนกันแหละ แต่ก่อนพี่ใส่สูท แต่งตัวดูดี ตอนนี้ดูดิ มันก็ไม่ต่างกันหรอก
นี่ถ้าฉันไม่ได้ทำงานในห้องแอร์นะฉันไม่เอาด้วยหรอก
เออ งานอะไรก็ทำไปก่อนเถอะนะ ขอแค่มีข้าวกินไปมื้อๆ
ไม่รู้เว้ย น่ารำคาญว่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีผมเห็นป้ายอยู่ที่หน้าร้านนะครับ รับสมัครคนงานใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับ
เฮ้ย งั้นดีเลยค่ะเราสองคนเนี่ยขอสมัครได้ไหมคะพอดีว่าเราสองคนนี่นะขยันมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานเรือนปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดห้องน้ำหรือว่าปัดฝุ่นเนี่ยตามชั้นวางฉันทำได้หมดเลยค่ะ
ใช่ครับผมเนี่ยแบกข้าวสารหนักๆได้เลยนะครับ ไม่เคยเกี่ยงครับใช้ได้ทุกอย่างเลยครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ใช่เจ้าของร้าน
อ้าว
แล้วคุณเป็นใครอะคะ
ผมก็เป็นลูกจ้างเหมือนกันนี่แหละครับ
โว้ย
โถ่เว้ยขี้ข้าเหมือนกันนี่หว่า
อืม
แล้วแกมายืนทำอะไรตรงนี้วะ
ผมก็มาปัดกวาดเช็ดถูเช็คสินค้าไงครับ
อืม
แล้วเจ้าของร้านไปไหนวะ
อ๋อ นั่นไง มาพอดีเลย
ไอ้แบงค์ทองทุ่ง
เพื่อนคุณนี่
ก็ใช่นะสิคุณ คนนี้เหรอว่าเจ้าของร้าน
ใช่ครับ คุณแบงค์ท้องทุ่งเป็นเจ้าของร้านที่นี่เอง ถ้างั้นคุณก็สมัครงานกับเขาเลยก็แล้วกัน ผมขอตัวกันนะครับ
ไอ้แบงค์เพื่อนรัก นี่ร้านแกใช่ไหมวะ
ใช่ ร้านฉันเอง
งั้นดีเลย แกช่วยรับฉันกับเมียเข้าทำงานหน่อยได้ไหมวะ ตอนเนี้ย ฉันจะไม่มีที่อยู่แล้วนะเว้ย ทั้งบ้านทั้งรถ ฉันจะโดนยึดธุรกิจฉันล้มละลาย แกช่วยฉันทีเถอะวะ ในฐานะที่เราเคยเป็นเพื่อนรักกันนะเว้ย
ใช่ค่ะคุณแบงค์ เอ่อ คือตอนนี้เราสองคนน่ะไม่มีงานทำเลยนะคะ ข้าวก็ไม่มีจะกินแล้วด้วยอ่ะ คุณแบงค์ช่วยรับเราสองคนหน่อยนะคะ นะคะ
พวกแกสองคนเป็นใครวะ ฉันจำไม่ได้
นี่ฉันชนสารคามไง
ใช่
เพื่อนรัก
ชนสารคาม อ๋อ ฉันจำได้แล้ว ชนสารคาม คนที่ฉันเคยไปยืมเงินสมัยก่อน ตอนนั้นฉันเดือดร้อน น้องฉันป่วยไม่สบาย แล้วฉันก็ตกงาน พอไปยืมเงินพวกแกสองคน ก็ไล่ฉันกลับบ้านอย่างหมูอย่างหมาไม่ให้ยืมเงิน จะเอาน้ำสาดฉัน จนน้องฉันไม่มีเงินไปหาหมอ สุดท้ายก็เสีย ฉันจำได้แล้ว พวกแกนี่เอง
ฉันขอโทษนะเว้ยที่ผ่านมา ตอนฉันมีเงิน ฉันก็ลืมเพื่อนลืมฝูง แต่ตอนเนี้ย ฉันสำนึกผิดแล้ว แกช่วยรับฉันกับเมียเข้าทำงานหน่อยนะเว้ย
แกไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอกชน แกมันก็แค่วัวลืมตีน พอมีเงินหน่อย ก็ทิ้งเพื่อน พอตกอับ จะมาของานทำ อย่าว่าฉันใจดำเลยนะ ฉันไม่ให้พวกแกสองคนเขาทำงานหรอก
ฉันขอร้องแล้วค่ะ ฉันขอโทษที่พูดจาคุณไม่ดีอ่ะ ตอนนั้นฉันคิดไม่ได้อ่ะค่ะ ฉันก็เลยพูดอะไรออกมาไม่คิดอ่ะ ยังไงคุณช่วยรับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
อย่าว่าฉันใจดำเลยนะ พวกแกสองคนทำกับฉันก่อน ทำให้ออกจากร้านฉัน ฉันจะเอาน้ำสาดนะ
นี่ยังไม่ไปอีกเหรอ ต้องให้ฉันเอาน้ำมาสาดเหมือนหมาไหมฮะ
ไม่ต้องน้ำมาสาดหรอกครับ ผมไปเองก็ได้ ไปสิ
โถ่เว้ย ไม่น่าเป็นวัวลืมตีนเลยอะ เพราะคุณแท้ๆเลย
เอ้าแล้วจะมาโม้ยฉันคนเดียวทำไมล่ะคุณ ไปสิจะอยู่ให้เขาสาดน้ำหรือไงโอ๊ย ไปได้แล้วหาที่อื่นทำนู่น